เอาสบายดีสบายดีส่าววันอาทิตย์ไม่หัวไหนตกายอยู่นะเรื่อยเร่อยเรื่อยเรื่อยมือนี่ราบเสมอราบเสมนแม่มาแครนรัวรัวเข้าขั้วรัวรัวต้นน้ำได้ซ่อมตีของแก้มก็ได้แม่ผักกระเดาบได้ผักกระเดามามื่อนี้ได้ผักสลัดมามื่อเสาร์ลงตลาดกับเมียม่จริงจริงเขาก็ขายลายอยู่หรอกแต่ว่าบมมีเงินซื้อจื้อ ไอ <g ül> เบิร์นพี่น้องเไงเพีย้ยคมขมมัอน,นี้ได้ได้เพีย้ยมาคมคมแล้วกับแถมบีอิดถุงหนึ่งคมจนย่างเดาพลังมืัอนี้พ่หัวยองเลยเสิบเสียรกันเด้อมาเด้อกินข้าวเศร้ามืัอนี้อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก้าบอดายไปใส่เอาตักขึ้นให้เบิร์นให้เ,หหเอฟซีเบิร์นน,นู้นเครื่องในรัวๆเลยเ,ย,ยเป็นจงไหนเป็นจงไหนเป็นจงไหนแม่แซ่วภาษาไหมแซ่บว่าษาจาน อาจารย์แซบว่าคำใหญ่เลยไงพาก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 กระเดากระลวกญาติดีฝากกดไลค์กดติดตามด้วย้ดอตะวันพาะเซพพามวลทางช่องยูทูบนำทางเพจแฟนเพจนะอกอสวัสดีก่อนสวัสดีคิปนี้